ช่วงหมดโปรแล้วหมดโปรแปลว่า passion หมดแล้วอะ พอ passion หมดเป็นไงไม่อยากอยู่ใกล้ละ ไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้ละคนนี้ เฉยๆละลองไปดูคนอื่นไหมเพราะว่าถ้า commitment ยังไม่เกิดอะ บางทีเขาก็ไปหาคนใหม่ได้นะ หลายคนก็มาเถียงโค้ชบอกว่าโอ้ยอยู่กันเป็นสิบปีมันยังไปเลยโค้ช ก็มีนะก็มี นะมันมันแปลว่าอาจจะทั้งหมด commitment อ่าหมดเขาเรียกว่าหมด passion ไม่มีความใกล้ชิด commitment ก็ไม่มีแล้ว นี่แหละหมดใจของของแท้นะฮะเขาก็ไป commitment เนี่ยบางทีมันอาจจะยากนิดนึงเพราะผู้ชายรู้สึกมีความรับผิดชอบ นะเขาจะไปต่อเมื่อเหลืออดจริงๆนะเขาก็ถึงไปบางทีแต่งงานแล้วต้องไปมีมือที่สามนะพอคุยไปคุยมามันก็มีหลายสาเหตุที่ มีทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายกระทำร่วมกัน ชีวิตแต่งงานนะครับบางทีเราคิดว่าเขาเป็นอย่างนี้ก่อนแต่งหลังแต่งเป็นอีกอย่างหนึ่งได้ไหมก็ได้ นะหรือบางทีเขาเปลี่ยนไปก็เพราะตัวเราเองเนี่ยแหละครับวิธีที่เราพูดกับเขาวิธีที่เรากระทำกับเขาวิธีที่เราสื่อสารกับเขาเนี่ยแหละ มันทำให้เขากลายเป็นอีกคนหนึ่ง นะมันทำให้เขากลายเป็นอีกคนหนึ่งกลายเป็นคนที่เงียบเป็นคนที่ เอ่อเจ้าชู้เงียบไปเลยก็มีนะมีหลายคู่ที่แบบทุกคนคาดไม่ถึงเลยเฮ้ย มันกลายเป็นคนเจ้าชู้ ไปซะอย่างนั้นนะฮะเพราะต้องการจะหนีจากความรู้สึกไม่ดีบางอย่าง ที่ภรรยาทำให้นะครับการหมดใจเนี่ยมันก็มาจากนี้แหละครับสาเหตุก็คือสารเคมีในสมองมันหมดลง นะแล้วเราไม่ไม่ได้ไป maintain มัน พอ passion หมดเนี่ยแต่หลายคู่ passion หมดความรักก็ไปต่อได้ นะเคยเห็นไหม ถามว่าคนที่แต่งงานกันอายุมากๆเนี่ย passion ยังมีอยู่ไหม อาจจะอาจจะมีน้อยแล้วและไม่ใช่เรื่องเซ็กแล้วถูกไหมไม่ใช่เรื่องเซ็กแล้วแต่มันคือความรู้สึกที่ เอ่อเป็นความผูกพันเนาะเป็นความผูกพันซึ่งกันและกัน เป็นความใกล้ชิดถ้าใครไม่รู้ต้องทำยังไงคลิกไปที่ลิงก์ที่ bio เนี่ยแตะเบาๆได้เลยนะครับ